สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ อ้าวงานเข้าเราฮีโน่ เดี๋ยวซูมไปดูก่อน อ้าวมีลื่นแล้วครับ งานนี้มีสนุกแน่ครับงานนี้ โอ้ ควันขโมงเลยครับ เอาเอาเอายังไง อ๋อวนมาคืนแล้วครับ ไปผิดเส้นทาง อ่ะกำลังเดินทางมาครับเอ้าใส่ปีแล้วทำไมไม่บินนะรุ่นหกนี่ กำลังเดินทางมาแล้วครับ เดี๋ยวรอดูตอนขุดครับ ขุด เอาละครับ น้ำเต็มนาเลย เราจะวิ่งอ้อมก่อนครับวิ่งอ้อมฝั่งนี้ วิ่งอ้อมแล้วก็ไปขุดทางโน้นก่อนครับแล้วค่อยเปิดน้ำลง ใส่ปีแล้วเพิ่มขนาดปุ้งกี้ใหญ่กว่าเดิมครับโอ้โห ถ้าใส่สองข้างนี่ ยังใหญ่ครับ แน่ ดูร่องรอย วัวเดินยังจมครับเอางานนี้ คันในไม่เรนี่อยู่ยาก เดี๋ยวบงกีจิ้มดูก่อน ไม่จมครับไม่จม นี่เจโอ้ อ่ะ ดูร่องรอยครับ ไม่รถใครก็รถใครครับนี่ งานนี้ มีจมครับ เดี๋ยวค่อยดูยางก้าวออกออกหน้าก่อนเลย <laughs> ลิกรอยดู อ่ะเที่ยวแรกครับ จมูริจาครับ เอาละครับงานนี้ <laughs> ยางเป็ดไปได้ อ้าว เออ ว่าไงครับยางเป็ดไหวไหม <laughs> เอาละครับ ตามไปดูกันใกล้ๆเลย อ่ะ โอ้ เอามาดูคันที่สองครับ สิงห์ไฮเทค งานนี้มีหนาวครับ <laughs> งานนี้ งานนี้มีช็อตเด็ดแน่นอนครับ เออ ตัวคณะ มือเราเนอะตัวคณะ ขนอเลย <laughs> อ๋อดูเส้นทางให้ดีครับ เดินเดินทางผิด จบเลยนะครับ โอ้แต่ได้เรื่องเดี๋ยวบอลลี่นี่แต่มาวันหน่อยนะ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวไปดูครับจมล้อหน้าแล้ว ไหวไหม เอาละครับมิด <laughs> มิดล้อครับโอ้ ควันขโมงโชงเชงเลยครับ โอ้ โอ้โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้งานเข้าแล้วครับคันนี้ โอ้ นาทีแห่งความมันครับ โอ้ โอ้ งานนี้มีสนุกแล้วครับงานนี้ โอ้ ไปตกแน่ ว่าโลโลว่าโลตัวไปแน่นี่ วางแผนใหม่แล้วครับต้องลอกแล้ว โอ้ กองวิลลากองวิล ใจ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  รอเลยรอรอไปตรงมาเลย วางแผนใหม่แล้วครับ นี่นะครับเริ่มต้นใหม่ๆก็เป็นแบบนี้แหละ ควันขโมงโชงเชงเลยครับเมื่อกี้โอ้โห มีแต่ควันขาวเลย อย่างนี้แหละครับรถดิน เอาเอา เอา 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 โอ้ได้เลยครับ เฮ้ยจ่าเลยจ่าจอจ่าจอ โอ้ จอเลยจอเลย เอาจะดันไหวไหม เอา เที่ยวแรกงานเข้าเลยครับสิงห์ไฮเทค โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเราต้องตรองเอ้ย โอ้แนวนะดิ เอ้าทำไมล้อไม่หมุนล่ะ เออดักเกี่ยวเกี่ยววางเดินเว้ย รถมันวิลากล้องวิลา เอาเอาไปเลยไปเลย อ่า อ่าขึ้นแล้วครับเดี๋ยววางแผนใหม่ก่อน เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยครับสวัสดีครับ